คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับสมาชิกวง The Moose นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวกันแต่ละท่านเลยแล้วก็เล่นนะ
อ่ามา
ครับ
ได้
ตำแหน่งอะไร
ก็
ครับ
บ้างค่ะ
ครับแอร์ครับร้องเพลงครับแล้วก็เต้นด้วยครับ
อ่ะจ้าจ้าครับกีตาร์ครับ
อ่า
ครับตาตีกลองครับ
ครับบาสเล่นเบสครับ
ลินครับเปียโนครับ
นะคะเดี๋ยวนักร้องนำเนี่ยมีการเต้นด้วยคนอื่นไม่ได้เต้นด้วยเหรอ
อ่า ครับผม ก็เต้นเต้นด้วยเต้นหลัก
ไม่สะดวก
มีกลิ้ง
เลยนี่เต้นหลักครับ
ไอ้มีกลิ้ง
เต้นหลัก
กลิ้งกลิ้ง
เรียกว่าเต้นเก่งที่สุดในกลุ่มว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับพอได้ครับพอได้ครับ
ค่ะ อ่าแล้วก็ก่อนที่จะมาที่เนี่ยถามนิดนึงนะคะว่าเคยมาจังหวัดชลบุรีบ้างเปล่า
เคยมาบ่อยมากครับมาบ่อย
มาบ่อยเลยเหรอ
ชอบกินอาหารทะเลครับ
มากครับ
มาทำอะไรแถวๆบางแสน
ก็จริงๆมาออกเรือหาปลานะครับท่าน
จริง
ปลาหมึกไม่ใช่
จริงจังอีกแล้ว
จริงๆมีงานมีงานที่นี่บ่อยครับมีงานที่นี่ค่อนข้างบ่อย
ครับมาเล่นครับผม
อืม
ส่วนตัวก็เป็นคนชอบกินอาหารทะเลครับ
ค่ะ
อืม
จริงเหรอ
ชอบกินปูอะไรเงี้ยก็ได้ครับ
ก็แวะมาบ่อย
มาบ่อยมาบ่อย
ครั้งนี้มาเนี่ยไปทานอะไรมาบ้างเนี่ย
ก็ไข่เจียวหมูสับ
อ๋อ แล้วบอกทะเลตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ ทะเลยังไง อ่า
นะคะอ่ะอ่ะเสร็จแล้วยัง
ครับอ้าวอ๋อก็ทานทานปูครับปูนึ่งอะไรเงี้ยครับชอบครับ
ชอบกินปูกับปลาครับ
อะไรนะ
ปลีปลี
ปลี
ปูปลี ปลาปลาครับชอบกินปลาชอบกินปลากัน
ปลา ครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนขอแนะนำสมาชิกใหม่ก่อนดีกว่าครับคือแต่ก่อนแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะบ้าง
The Moose อาจจะมีสี่คนครับคนอาจจะไม่อาจจะไม่คุ้นหน้ากับคนนี้ครับผมอ่ะคุณลินแนะนำตัวครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อลินนะครับ เล่นเปียโนครับ เป็นสมาชิกใหม่ของ The Moose ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเซ็ตผมด้วยนะคะ
ทำไง
ครับผม
นี่เสร็จแล้วครับเนี่ย
เอาเต้นให้ออกมาเป็นแบบนี้อันนี้ตั้งใจ
เป็นอย่างนี้ครับอ่าครับ
ตั้งใจครับตั้งใจ เป็นทรงที่คิดมาแล้วครับ
อืมนะคะ
ประมาณ สามสิบ ปีครับ
อายุใช่ไหมคะที่คิดอยู่
โอ้
อ่ะค่ะพูดถึงความรู้สึกที่วันนี้ได้เข้าร่วมกับกิจกรรมนี้ด้วย
อ่ะ
ก็จริงๆแล้วกิจกรรม Free Hug นะครับก็มันเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ The Moose เป็นเหมือนว่า เป็นสื่อกลางกับแฟนเพลงที่
ใช่ครับ
ทำให้เราได้เจอกันบ่อยได้บ่อยขึ้นก็รู้สึกดีครับที่มาได้มาชลบุรีครับก็เหมือนว่าอ่าเหมือนว่ามันเป็นจังหวัดที่เรามาค่อนข้างบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าจังหวัดนี้เขาคนน่ารัก
ใกล้ชิดกัน อ่าไม่มีกิจกรรมสักที มาแล้วครับ
อ่ารู้สึก friendly อะไรเงี้ยผมมาบ่อย
มาเหมือนปู
อาหารอร่อยด้วย
อาหารอร่อยมาก
ใช่แล้วก็อยากให้วันนี้กิจกรรมน้องๆก็อยากให้มากันเยอะๆครับ
มาเยอะครับ
ค่ะนะคะวันนี้
พี่ตาเป็นไงครับวันนี้
ก็เป็นครั้งที่สองของพวกเรานะครับกิจกรรม Free Hug ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มา Free Hug ต่างจังหวัดครับ ก็อยากให้ชาวชลบุรีมาร่วมสนุกกับเรากันเยอะๆนะครับกอดฟรีครับมากอดกันเยอะๆครับอยากกอดคนชลบุรีครับผม
ค่ะ นะคะอาถามถึงเรื่องราวของเพลงวันนี้เขาบอกเป็นมินิคอนเสิร์ต
ครับ
ค่ะมินิคอนเสิร์ตนี้เนี่ยเตรียมมากี่เพลง
จริงๆเตรียมมาประมาณสามร้อยห้าสิบห้าเพลงครับวันนี้
ร้องกันไปเลยหนึ่งปีเต็ม
ไป
อ่าใช่แต่ว่าเวลาจำกัดครับก็เลยเหลือห้าเพลงพอครับ
อ๋อเหลือห้าเพลงเพลงอะไรกันบ้างคะ
ก็ตอนนี้จะมี
เราไปดูกันไหม
ซิงเกิล The Moose
อ่ะซิงเกิล The Moose ครับผม
ใช่ครับก็
ทั้งหมด
ที่ออกมาตอนนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะถือว่า
ถ้าอยากรู้ยังไงไปดูดีกว่าครับ
ครับ
ต้องมาดูดีกว่านะครับผมเดี๋ยวรู้ก่อนไม่เซอร์ไพรส์
ไว้
ไม่แน่นะครับอาจจะมีลูกทุ่งอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ่าต้องไปดูนะฮะ
เซอร์ไพรส์กันสุดๆเลย เตรียมตัวมา อันนี้เตรียมเต้นลูกทุ่งมาด้วยหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าจะมีท่าอะไรบ้างครับวันนี้
ยังไงก็ไม่ยอมบอกนะคะคุณผู้ชมคะ
อาจจะมีหางโครงหางเครื่องได้นะครับ
เดี๋ยวเราสมัครตรงหน้าเวทีเลยเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เต็มแล้วนะคะ
ครับ
เดินมาได้ดูกันบ้างหรือเปล่าเลยมารอตั้งแต่ตอนช่วงประมาณตีห้า
ตีห้าอ๋อ
ตีห้านั้นยามมาค่ะอ่า
อืมมีมีปล่อยกลับเลย
ได้ไหมพอได้ไหม
ได้
ได้ครับได้
พอได้ไหม
คุยกันได้แล้วดีพยายามมา
อ่ะเรามาพูดถึงกันเรื่องของสมาชิกใหม่เมื่อสักครู่นี้แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว
ครับ
ครับผม
ถามความเป็นมานิดหนึ่งว่าเข้ามาในวงได้ยังไง
อืมอ่ะพี่ลินอธิบายเลยครับ
ประมูลมาครับวงประมูลมา
ทางเรือ แต่ก่อนประมูลเนี่ยเจอในคุกครับ
วิ่งมาวิ่งมา
เจอในคุกครับก่อนประมูล
นี่จริงๆหาเรื่องจริงไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่ เอ้า
อ่ะ
ก็เริ่มจากความเป็นเพื่อนกันครับ
รักเหรอ
อืมค่ะ
ก็เป็นเพื่อนของแอร์กับจ๊ะที่ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะครับที่ศิลปากรครับก็
อืม ค่ะ
ผมก็ได้มาทำเบื้องหลังให้ The Moose แล้วตั้งแต่ซิงเกิลจุดๆๆบ้างไหมครับ
อืม
พอตอนหลังก็ได้มีการชักชวนกันเข้ามาแล้วก็ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันครับการใช้ชีวิตที่เหมือนกันก็ เลยมาอยู่ด้วยกันครับร่วมซิ่งด้วยกันครับ
อืมแล้วทำไมตอนแรกเขาถึงไม่ชวนเราสังเกตนะรู้สึกนะ
ครับผม ตอนแรกมันยังไม่หัวแดงไงครับคือตอนหลังหัวแดงชวนเลย
หัวแดง
แดงชวนเลย
เออ
ได้ชัดเจนมาก
อ่ามา
ไม่ใช่ก็จริงๆแล้ว
ไม่ใช่
ก่อนก่อนที่จะมาเป็นห้าคนก็เหมือนว่า The Moose เนี่ยได้ ในเพลงที่แต่งมาเนี่ยมันมีเพลงบางเพลงที่
ค่ะ
อยาก
อยากได้ sound เปียโนอยากได้ sound คีย์บอร์ดเพิ่มแต่ว่า
อ่าอยากมีทำให้เราเพิ่ม ให้พี่แอร์ไปแบบเฮ้ยร้องไปเหยียบเล่นไม่ไหว
เออแล้ว คงคงยากคงอาจจะแบบเล่นยากแล้วก็
อืม
แล้วก็เลยเฮ้ยลองหาใครมาลองเล่นดูก่อนไหมอ่านึกถึงเพื่อนคนหนึ่งซึ่ง
นึกถึงเพื่อนคนนึง ด้วยความที่เราอยากมีวงเป็นเพื่อนเพื่อนเท่านั้นก็เลยหาคนนึงที่เป็นเพื่อนมาช่วย
ซึ่งลินเนี่ยสมัยเรียนเราก็สนิทกันอยู่แล้ว
ปึ๊บ อืม
คือทำอะไรก็ไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันอยู่แล้วครับแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เลยนึกถึงเขาคนแรกก็ลองชวนเขามาเล่นดูก็สุดท้ายก็เข้าขาดี
เข้าขาครับ
ก็เลยร่วมรวมตัว
อ่ะ
ผสมกันเลย
ทำความฝัน
ครับผม
ร่วมกัน
นะคะแล้วทำไมอัลบั้มจึงอัลบั้มนี้เนี่ยถึงได้ชื่อว่ารัก
อ๋อ
รักนี่ลอลิงด้วยนะแปล
อ๋อ
แล้วเอาตอนนี้ตอนนี้มันเป็น
ว่าอะไร
เป็นซิงเกิล
รักชื่อเพลงครับตอนนี้เป็นชื่อเพลงชื่อเพลงรักก็เป็นซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมาครับตอนนี้ส่วนอัลบั้มของ
เป็นซิงเกิลเลย ค่ะ
The Moose เนี่ยก็มี plan ไว้วางไว้ว่าประมาณช่วงปลายเดือนสิงหาคมครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นอัลบั้มแรก นะฮะของ The Moose ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะคิดคนอาจจะคิดว่า
ไม่ใช่นะ
The Moose เคยมีอัลบั้มมาแล้วไม่ใช่
มีอัลบั้มมาแล้ว ไม่ใช่นะครับ
มีแต่เพลงครับที่เคยออกมา
อ่ะ
ก็ยังไงก็อัลบั้มนี้เหมือนว่า เหมือนเก็บกดครับเหมือนว่าจริงๆวงนี้ก็มีมานานพอสมควรแล้ว
ใช่ครับ
ประมาณสี่ปีแล้ว
ก่อตั้งกันมาเองนานแล้ว
อ่าแล้วก็เหมือนว่า เหมือนอยากจะระบายความรู้สึกอะไร
ใช่ครับ
สักอย่างที่
คือเหมือนกับอัลบั้มเนี้ยครับพูดได้พูดได้ง่ายๆเลยคืออัลบั้มเนี้ยคือเรื่องราวความฝันแล้วก็เป็นเรื่องราวมากมายที่พี่แอร์อยากจะเล่าครับผม
การเดินทางของ The Moose
ใช่ครับนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นแล้วครับ
ผ่านอะไรมามั่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
คืออยากให้ทุกคนเตรียมเลยครับผมเตรียมซื้อนะฮะรับรองครับไม่ผิดพลาดแน่นอนครับ
ไม่ผิดหวัง
เอาผิดหวังแน่นอนครับ
พลาดผิดพลาดได้ไง
เฮ้ยไม่แน่
ผิดพลาด
ไม่ผิดหวัง
นะคะเดี๋ยวให้ท่านอื่นพูดนิดนึงเอาไหม
เออ อ่า
อ่ะ
รู้สึกว่าคุณพี่ริม
มาคุณมาคุณบาสบ้าง
ครับก็ The Moose นะครับก็อย่างที่พี่แอร์บอกนะครับจะมีอัลบั้มประมาณสิงหานะครับก็ก็เป็นอัลบั้มแรกก็คือ
ก็อะไรครับ
สี่ปีที่เรามีวงดนตรีนี้กันมาก็คืออัลบั้มนั้นจะทำให้คุณรู้ว่าเรามีของแค่ไหนครับต้องต้องไปฟังกันใช่
วันนี้นะคะมีกิจกรรมเกิดขึ้นที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยก็ว่าได้
ครับ
นั่นคือการกอด เป็นไฮไลท์เลยเรื่องของการกอด อืมวันนี้ทุกคนจะถูกกอดหมดเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับผมกอดหมด
ครับผม
ใช่ไหม
ครับเนี่ยพี่ยงพี่ยามกอดหมดครับ
อืมนะคะกอดกอดนาน
ล้างหน้า กอด
กอดนานก็บริจาคเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ เดี๋ยวครับใจเย็นครับไม่หิวยังไม่หิวก็แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ใครจะจะลดตัวมาให้เรากอดก็มาเลยครับ เรายินดีครับ
เตรียมพร้อมแบบไหนบ้างเพราะจะโดนกอดแล้ววันนี้
ก็มีมีตะแคงตะแยงข้างแล้วแต่ครับ
ไม่ใช่
เอาเปียเปียสะเปียสะอะไรตาเป็นไร
วันนี้เรามีของที่นำมาประมูลก็คือเป็นของส่วนตัวของ The Moose ก็คือ
ครับผม
อย่างแรกจะเป็นเสื้อเสื้อ The Moose แบบ
ค่ะ
รุ่นแรกเลยครับประมาณสี่ปีที่แล้วคือ
อ่า รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งซึ่งซึ่งถ้าเกิดใครติดตาม
รุ่นเดิม ซีรีส์หนึ่ง
ติดตาม The Moose มาตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าตัวนี้มันมันไม่มีนานแล้ว
ไม่มีแล้วครับอยู่
ซึ่งซึ่งตัวนี้เป็นเสื้อของแอร์
อ่า
ซึ่งเก็บไว้ที่บ้านครับก็อยากเอามาทำบุญวันนี้ก็มาประมูลแล้วก็จะมีมันจะเป็นกระป๋องมูสอะครับ
ครับ
ค่ะ
หมดแล้ว
ใส่ผม ก็คือยังมีอีกเหลือเหลือเล็กนิดนึงเป็นเป็นเป็นของวงเอง
แต่ที่ไม่ใช้ได้ครับหมดแล้วเอาไปเลย ครั้งสุดท้ายครับ
อ่าใช่ก็
ครั้งสุดท้ายถ้าคุณฉีดปุ๊บคุณจะผมเหมือนหมูทันที ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับในชีวิต
ใช่ตอนนี้มี
อ๋อคือคือเหลือเป็นกระป๋องที่
เหลือ
อีกนิดอีกนิดเดียว
เหลือ
ใช่ครับ
กระป๋องที่ใช้
ก็เอาไปใช้เลยครับจาก
ทุกวันนี้ครับ
หรอ
มือเลยครับจากมือ
รู้ได้ไงว่าเหลือนิดเดียว
เขย่าดูครับ
ลองแล้วครับ
อ๋อเขย่าดู
นะเขย่าดูเขย่าดูมันจะมี
เซียน
อืม
อีกนิดนึง
มากรู้เลยว่าเขย่ามานี้หนักมันสองกรัม
อ่ะเก่งเก่งเก่ง
ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะนำมาประมูล
สักนิดหนึ่ง วันนี้ให้ฝากอะไรเกี่ยวกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่ง
โอเคครับ
ฝากขอบคุณเอ่อแฟนๆนะครับแฟนๆ The Moose นะครับพวกเรา The Moose นะครับเอ่อมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีแฟนๆคอยสนับสนุนอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมอัลบั้มของพวกเรานะครับสิงหาคมนี้ครับ
ครับสำหรับและสำหรับคนที่กำลังจะมาเป็นแฟนของเรานะครับ เปิดเข้าไปครับผม Facebook นะครับ facebook dot com นะครับ search ไปที่ The Moose ครับผมที่นั่นจะมีทุกอย่างครับช่องทางการดาวน์โหลดทุกอย่างเลยครับผมดูได้เลยนะครับใน Facebook ของพวกเรานะครับผม
อ่ะพี่ตาพี่ท้ายหน่อยเอาตาพี่ลิน
อ่า อ่าครับก็ฝากช่องทางการดาวน์โหลดเพลงของพวกเราแล้วนะครับกดไปที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองสามแล้วโทรออกนะครับข้างในนั้นจะมีเพลงซิงเกิลของพวกเราหมดทุกเพลงเลยนะครับอย่างถูกกฎหมายครับ
การกฎหมาย
ถูกกฎหมายครับผม
ครับผม แล้วก็สุดท้ายวันนี้ขอให้ชาวชลบุรีมาร่วมงานกับเราเยอะๆนะครับครับ
อ่า นะคะนะถ้ามีงานครั้งหน้าก็จะนะมาร่วมด้วยถ้าเป็นไปได้ใช่ไหมคะนะคะวันนี้ขอบคุณสถานที่ก่อนก็แล้วกันนะคะกับ True Coffee นะคะรวมไปถึงขอบคุณด้วยนะคะกับวง The Moose ค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่คือบรรยากาศรอบๆบนเวทีนะคะซึ่งต้องบอกนิดนึงว่าคึกคักมากๆหลายคนอดใจรอ The Moose นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปชมความสนุกสนานบนเวทีกันก่อนเลยค่ะ
เอาที่กี้นี่ไม่ได้ช่วยร้องเลย เป็นไปเอาเธอยังเธอ
ฉันต้องทำให้ได้ คงไม่สักวัน ได้เพลอไม่มีใครยังไม่รอเลย